โอเคทีนี้เข้ามาถึงประเด็นที่จะพูดกันอารัมภบทมาตั้งนานเลยก็คือตอนนี้ ตอนใน part นี้แหละในท่อนนี้แหละ E minor D C B เวลามันเล่น lick แบบนี้ เห็นไหม มันจะเล่นเร็ว นะ นี่เป็นลูกนี้ สำหรับตรงนี้ ผมจะบอกให้ทั้งสองอย่างเลยนะเวลาเราเล่น lick ตรงนี้ เห็นนะ พอจบตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้ มือขวา